รีวิวโรงแรมธีมรถไฟที่เขาใหญ่จะเป็นยังไงมาดูกัน แค่ทางเข้าโรงแรมก็ได้ feel แล้วทุกคน ล็อบบี้เหมือนชานชาลาที่สถานีรถไฟเลย บรรยากาศคือแบบร่มรื่นมาก ทางเข้าห้องพักก็เก๋เนอะ มาดูในห้องกัน เข้ามาถึงก็เจอห้องน้ำอยู่ตรงนี้ก่อน เลี้ยวมาตรงนี้ก็เจอกับห้องนอนที่กว้างใช้ได้เลย เตียงนุ่มมาก มีผลไม้แล้วก็ขนมต้อนรับไว้ให้ด้วย มุมนั่งเล่นมีทีวีให้ดู มีระเบียงส่วนตัวให้มานั่งรับลม มุมนี้เป็นแก้วแล้วก็เครื่องดื่ม มินิบาร์ก็มีชากาแฟทานฟรี มุมซิงค์ล้างหน้าแล้วก็มี amenities ไว้ให้ ฝักบัวอาบน้ำอยู่ตรงนี้น้ำแรงใช้ได้เลย มีอ่างจากุชิให้แช่ตัวด้านนอก เปิดระบบจากุชิได้ด้วย จากห้องมองเห็นวิวทะเลสาบ ห้องเราชื่อว่า Premium Pool Lake View ห้องนี้คืนละประมาณ สิบ ใบเทา มีสระว่ายน้ำส่วนกลางบรรยากาศดีดี
อาหารเช้าน่าทานมาก มีทั้งข้าวต้มกุ้ง หมูพวง ไก่ทอดหาดใหญ่ อาซาอิโบว ทำสดใหม่ทุกเมนู สั่งได้ไม่อั้นจากเมนูนี้เลย
มีบาร์และร้านอาหารธีมรถไฟด้วย
มา drink ในบาร์ธีมรถไฟแบบนี้ได้ด้วย ที่นี่โรงแรม InterContinental เขาใหญ่รีสอร์ททุกคนว่าเป็นไงมาคอมเมนต์คุยกัน